กันแดดมีตัวไหนให้ฉันใช้บ้างเนี่ย แจ๊บ
นิวใช้ให้ประหยัดหน่อยลูกทุกวันนี้ของก็ไม่ค่อยได้ขายกำไรก็อยู่กับลูกหมด
แล้วทำไมแม่จะไม่ให้หนูใช้เหรอไหนบอกว่าที่เปิดร้านเครื่องสำอางก็เพราะว่าหนูรักสวยรักงามและทีนี้จะมาห้ามไม่ให้หนูใช้
เปล่าลูกก็แค่ให้ใช้ประหยัดประหยัดหน่อย
ทำไมต้องประหยัด
เออถ้างั้นใช้เลยลูกใช้เลยลูกหนูอยากได้อะไรก็ใช้ไปเลยลูกแม่ขอโทษนะ
นิวครับ
มิทีน
นั่นใครลูก
แฟนหนูอะแม่ชื่อมิทีน
แฟน
สวัสดีครับคุณแม่
บีเบฟไปกันเถอะ
ผมไปก่อนนะครับคุณแม่
ไปเถอะไม่ต้องไปสนใจ บีเบฟเราขอย้ายไปอยู่บ้านเธอได้ไหมอ่ะ
ทำไมล่ะ
ก็เราเบื่อแม่เราอะเดี๋ยวนี้ชอบบ่นให้เราน่ารำคาญ
นี่ก็เป็นอาทิตย์แล้วที่นิวไม่กลับบ้านไม่รู้ไปอยู่ไหนติดต่อไม่ได้เลย นิวกลับมาแล้วเหรอลูกหนูไปอยู่ไหนมาแม่ตามหาตั้งนานลูก
ไปอยู่บ้านมิทีน
แล้วหนูได้ไปเรียนไหมลูก
ไม่
ทำไมล่ะลูกช่วงนี้สอบไม่ใช่เหรอ
ทำไมหนูจะต้องเรียนทำไมหนูจะต้องสอบไปบีเบฟ
จะหอบของไปไหนลูก
จะไปอยู่บ้านมิทีน
จะไปอยู่กับเขาทำไมลูกทำไมไม่อยู่บ้านเรา
ก็หนูเบื่อเบื่อแม่แม่ชอบบ่นจู้จี้จุกจิกหนูรำคาญ
ไป เสื้อผ้าพร้อมแล้วไป
ไม่ได้นะลูกแม่ไม่ให้ไป
แม่อย่ามาบังคับหนูหนูไม่ชอบ
ไปก่อนนะครับคุณแม่
นิวกลับมาก่อนลูกนิวกลับมาก่อน
แพ็คส่งออเดอร์เจ้าประจำค่ะจากจังหวัดบุรีรัมย์
แม่ค้าหลายคนบอกว่ามิถุนาปราบเซียน เจอกรกฎาสิงหาเข้าไปก็ยังไม่เบาเลย
เอาละถ้ามัวแต่นั่งรอคงแย่ เลยนั่งคุยกับน้องๆว่า เอ๊ะ เราจะทำอะไรได้บ้าง ลองทักหาลูกค้าดีไหมมีขายของเป็นยังไงบ้าง
ช่วง
มีสินค้าตัวไหนขาดบ้างไหมคะ หรือว่าราคาสินค้าตัวไหนของเราสูงเกินไป อยากให้เราปรับเรายินดีนะคะ และในระหว่างนี้เราก็เริ่มทำการเช็คราคาสินค้า เริ่มปรับให้ลูกค้าหลายรายการแล้วค่ะ ปรับปรุงและใส่ใจในการตอบแชทลูกค้า การแพ็คสินค้าของเราก็ต้องดีที่สุด ใส่ใจในทุกรายละเอียด ก็อยากให้ลูกค้าประทับใจจะได้ไม่ต้องหนีไปไหน การเป็นแม่ค้าอาจต้องการราคาสินค้าที่ถูกที่สุด แต่จริงๆแล้วการให้บริการก็มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่ากันนะคะ
เพื่อนๆแม่
ค้าร้านไหนอยากเอาเทคนิคนี้ไปใช้ก็ไม่ห่วงนะคะ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
นิวบ้านมันรกมากเลยทำไมไม่รู้จักกวาดบ้านน่ะ
มิทีนเธอรู้อะไรไหมตั้งแต่ฉันเกิดน่ะแม่ฉันไม่เคยใช้ฉันทำงานบ้านเลยนะ
เธอก็หัดทำบ้างที
ฉันไม่ทำและอย่ามาบังคับฉันฉันไม่ชอบ
ถ้าไม่ทำก็กลับไปอยู่กับแม่เธอเลย
มิทีนเธอพูดแบบนี้กับฉันเหรอตั้งแต่เล็กจนโตแม่ยังไม่กล้าขึ้นเสียงใส่ฉันแบบนี้เลยนะ
ฉันไม่ใช่แม่เธอจะไปไหนก็ไปเลย
มิทีน
ไปส่งแต่ของไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรทุกวี่ทุกวันฉันไม่มีเงินจ่ายให้เธอแล้ว
ฉันอยากได้อะไรแม่ฉันก็ซื้อให้ทุกอย่างแค่นี้ไม่มีปัญญาจ่ายให้ฉันเหรอ
แม่สวัสดีครับ
เอ้าแล้วนิวล่ะนิวอยู่ไหน
แม่เอาลูกกลับมาเลยงานการก็ไม่ทำขี้เกียจมาก
จะมาว่าลูกฉันแบบนี้นะฉันเลี้ยงมาอยู่ไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอมเอาลูกฉันไปแล้วต้องเลี้ยงดีๆแกน่ะมันไม่มีปัญญาแค่ลูกฉันคนเดียวแกยังเลี้ยงไม่ได้แกน่ะมันไม่คู่ควรกับลูกฉันไอ้ผู้ชายกระจอก
แม่
นิวลูกลูกแม่เป็นยังไงบ้างลูกโอ้ตายแล้วทำไมโซมแบบนี้ลูก
มิทีนมันใช้หนูกวาดบ้านหนูจะกลับมาอยู่กับแม่
แกใช้ลูกฉันกวาดบ้านแล้วไอ้มิทีนแกไสหัวออกไปจากร้านฉันเลย
เฮ้ยอยู่กันไปเลยสองคนแม่ลูก
ไม่เป็นไรนะลูกอยู่กับแม่นี่แหละไม่ต้องไปสนใจมัน
เธอเดี๋ยวขอดูนิดก่อน
ได้สิทางนั้นเลย นี่หล่อนลิปเมลินดาที่เธอได้ตัวนี้หรือเปล่า
ใช่เลยนี่แหละเขาบอกว่าเป็นลิปติ้นเนื้อนุ่มเหมือนมัตติครีม
บัตเตอร์ครีมอย่าไม่ใช่บัตตี้ครีม
เด็กพวกนี้หัวเราะเสียงดังไม่มีมารยาท
ร้านนี้มีตัวทดลองเลยเหรอฉันจะลองทาดู เป็นไงหล่อนฉันสวยไหม
สวยมากเลยอะเหมือนครูกายแก้วเลย
หัวเราะเสียงดังอีกแล้วแบบนี้ต้องจัดการ
เธอทาเบอร์ศูนย์สามหรอเหมาะกับเธอดีนะ
ใช่ฉันจะเอาสีนี่แหละฉันชอบ
นี่พวกหนูหัวเราะเบาๆหน่อยฉันไม่มีสมาธิเลือกแฟบ
ขอโทษค่ะคุณป้า
ฮะ มิทีน
เอ๊ะ
ว้ายตายแล้วหญิงแม่
ลูกมาทำอะไรที่นี่แล้วทำไมต้องทาปากสีชมพู
ผมพาแฟนมาซื้อเครื่องสำอางครับ
ใช่ค่ะคุณแม่
แล้วลูกทาปากสีชมพูทำไม
มิทีนเขาลองลิปให้หนูค่ะเขาเป็นแฟนที่ดีมากเลยนะคะทำเพื่อหนูทุกอย่างเลย
โอ๊ยงั้นก็แล้วไปอย่าเสียงดังกันนะลูกเดี๋ยวคนอื่นเขาจะว่าไม่มีมารยาทพ่อแม่ไม่สั่งสอน
ครับแม่ เฮ้ยเกียบแล้วสนี
ทุกคนวันนี้เงินเดือนออกใครมีหักอะไรบ้างแจ้งมาเลยนะคะคนแรกมาเหมียวมาเลยจ้ามารับเงิน
ของหนูหมื่นห้าค่ะ ไม่มีเบิก ไม่มีขาด ไม่มีลาจ่ายเต็มค่ะ
เคจ้ะหมื่นห้าจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปเหลือพี่พีคค่ะพี่พีคมารับเงินค่ะ
เอ้าทำไมเหลือแค่พี่แล้วชมพู่ไม่ได้หรอ
หนูเบิกหมดแล้วพี่
เอ้าหรอ มาแล้วค่ะ เบิกไปแล้วหนึ่งหมื่นเหลืออีกหนึ่งหมื่นค่ะ
โอเคหนึ่งหมื่นครบค่ะ
ขอบคุณค่ะ พอดีเลยวันนี้จะไปดูหมอลำ
เจ๊คะ
ว่าไงจ๊ะอย่าบอกนะว่าจะมาเบิกเงินน่ะ
ใช่ค่ะเจ๊หนูขอเบิกล่วงหน้าได้ไหมคะ
อีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะเจ๊ช่วงนี้มันหมุนไม่ทันจริงๆค่ะเจ๊
แล้วถ้าเจไม่ให้เบิกอ่ะจะโกรธเจไหม
แล้วแต่เจ๊เลยค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้หนูอาจจะไม่ได้มาทำงานนะคะ เพราะไม่มีตังค์เติมน้ำมันรถ
เอาเท่าไหร่
เอาสักแปดพันก็ได้ค่ะ เกรงใจเจ๊
แปดพันนี่เกรงใจแล้วเหรอ เอา
ขอบคุณค่ะเจ๊
มะเหมี่ยวทำไมวันนี้มาทำงานสายล่ะเลยเวลาไปสิบนาทีเลยนะ
ขอโทษค่ะ รถมันติด
มะเหมี่ยวเอาตะกร้าไปเก็บให้หน่อย
ค่ะ
ป้าเหมียวเดี๋ยวช่วยไปแนะนำสีผมให้ลูกค้าหน่อยจ้ะ
ค่ะ
มะเหมียวเป็นอะไร
ก็ปกตินี่ค่ะ เจ๊กลับก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพยายามมาแต่เช้าค่ะ
พนักงานร้านนี้ห้ามด่าห้ามว่าสรุปใครเป็นเจ้านายใครเป็นลูกน้องเนี่ย เอ้ามะเหมี่ยวทำไมเมื่อวานไม่มาทำงาน
ก็ฝนมันตก
นี่คือเหตุผลเหรอมะเหมี่ยว
ถ้าหนูมาหนูก็เปียก จะให้หนูทำงานแบบเปียกหรือไง แล้วถ้าหนูไม่สบายขึ้นมาก็ทำงานไม่ได้อีกปะ
ถ้าฝนตกทั้งอาทิตย์น่ะก็จะไม่หยุดงานทั้งอาทิตย์เลยเหรอแล้วหยุดไปก็ไม่โทรมาบอกเลยสักนิด
โทรศัพท์แบตหมดที่บ้านไฟดับไม่ได้ชาร์จ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ลงเป็นเมื่อวานขาดงานแล้วกันนะเดี๋ยวจะได้ให้เจ๊หักเงิน
อะไร ทำไมต้องหักเงิน ปกติที่ร้านก็มีวันลาให้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ
วันลาก็มีแต่ว่าใช้สิทธิ์ได้สำหรับคนที่ลาแบบมีเหตุผล
แล้วของหนูมันไม่มีเหตุผลตรงไหน ก็ฝนมันตกไง ก็บอกอยู่เนี่ย กฎบ้าบอแบบนี้ไม่มีใครทำงานด้วยได้หรอก
เอ้าถ้าทำไม่ได้ก็เชิญออกค่ะ
หักก็หัก
ฮัลโหล มีทีนโจ๊กเกอร์สงกรานต์นี่สิพากันกลับมาหาแม่บ่ไม่มีใครว่างบ่บ่เป็นหยังลูก แค่นี้ละสันหลายปีแล้วเด้ที่ลูกๆบ่กลับมาหาจักเทื่อฮัลโหลมีทีนโจ๊กเกอร์ แม่ก็ว่าแม่เฒ่าแล้วสิมีผู้ใดกลับมาบริหารร้านต่อจากแม่บ่
ไปไอ้ไปเร็วๆแม่ทาโดนแล้วปานนี้เร็วๆแม่สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่ถอนแม่แห้งนี่
แม่หนูได้ข้าวโพดมาฝากจ้า
เร็วๆไอ้โจ๊กเกอร์ซุ้มน่ะมันมาฮอดก่อนเฮาแล้วหันย้อนอ้ายหั่นล่ะค่ะแต่ซ่าจักว่าเฮ็ดอีหยังอยู่
ก็ย้อนกลับไปเอากันแดดให้หนูนี่แหละก็เลยซ่า
คุณแม่สวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีครับ
โจ๊กเกอร์เป็นจังไดลูก
โอ้ไอ้จ็อกเกอร์ตัวนี้ไหม
ผมกินหอดแม่แห้งแห้งแม่สบายดีป่ะครับ
มื้อนี้แม่ดีใจหลายหลายลูกมาพร้อมหน้าพร้อมตา
ข้าวโพดนี่หมูหนูปลูกเองเลยได้แม่หวานหวานซิมเบิงเด้อ
อ้ายยืนเฮ็ดหยังถือเฮ็ดหยังกันแดดหันเอาให้แม่ทำแม่
กันแดดของหนูบ่แม่นบ่ หนูคือสิเอาให้แม่
หนูซื้อมาฝากแม่ได้หันคือบ่รู้เรื่องแท้เอาให้แม่
อันนี้แม่กันแดดเคียโนดเอาไว้ใส่
ขอบใจหลายๆด้วยลูกพากันใส่กันแดดอันนี้บ่
แม่นครับ
ไปคุยกันเบิ่งเด้อผู้ใดสิมาสืบทอดกิจการต่อจากแม่
ผมว่า
พวกหนูนี่แหละแม่เดี๋ยวพวกหนูเสียนเบิ่งให้ก็ได้น้องมันเฮ็ดแต่ไร่แต่สวนมันบ่เฮ็ดบ่เป็นดอก
พวกผมก็เฮ็ดได้อยู่ดอก
กับแมนยูพี่นั่งกับยายอ่อยคักหลาย
เอาจังซี่มาลองขายให้แม่เบิ่งผู้ใดขายได้ขายดี แม่ก็สิยกให้คนนั้น
อ้ายขายให้มันได้เด้อได้ยินบ่ได้ยินบ่นี่อ้าย
ไอ้ให้ยอมแพ้เขาเด้อเขาต้องหาวิธีขายของให้มันได้
ไม่ยากดอก
แม่หนูสอบติดมหาลัยแล้ว
มหาลัยนี้เหรอ ฉันนึกว่าแกจะสอบได้มหาลัยดังๆเหมือนพี่แก ไม่ต้องเรียนมาช่วยแม่ขายของอยู่ร้าน
แม่แต่หนูอยากเรียน
เรียนก็ไม่เก่งจะเรียนไปทำไม และมหาลัยแค่นี้จบไปจะไปทำงานอะไรได้
คนเขาเรียนกันเยอะเลยนะแม่จบมามีงานทำทุกคนเลย
แกไปแล้วใครจะช่วยแม่ขายของ แม่แก่แล้วนะ
แต่แต่หนู
คิดเอาแล้วกัน แกจะทิ้งให้แม่ขายของอยู่บ้านคนเดียวเหรอ จิตใจแกทำด้วยอะไร
สวัสดีครับคุณแม่
โจ๊กเกอร์มาพอดีเลยลูก นี่พี่โจ๊กเกอร์ ลูกชายร้านวัสดุก่อสร้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องชมพู่
แกเรียนจบต้องแต่งงานกับพี่เขาผู้ใหญ่เขาคุยกันไว้แล้ว
แม่แต่ว่า
คนที่แม่หาให้น่ะมันดีแล้วแกน่ะยิ่งซื่อบื้อถ้าปล่อยให้ไปหาเองไม่รู้จะไปเอาใครมาเป็นลูกเขยให้ฉัน
หนูไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
โจ๊กเกอร์มามานั่งก่อนลูกมา
ครับคุณแม่
เดี๋ยวตอนเย็นนี้กินข้าวด้วยกันนะลูกนะ
แม่ชมพู่
นิวลูกสุดที่รักของแม่
พี่นิวคิดถึงจังเลยแม่ ชมพู่
นี่พี่โจ๊กเกอร์แฟนน้องชมพู่
อุ๊ยสวัสดีค่ะพี่โจ๊กเกอร์แหมชมพู่ไปแอบมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่พี่ไม่เห็นรู้เลย
เนนิวครับ
มิทีนมาพอดีเลยนี่มิทีนเพื่อนหนูค่ะแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะเป็นลูกเต้าเหล่าใครล่ะแล้วพ่อแม่ทำงานอะไร
พ่อผมเป็นนักธุรกิจอสังหาครับ
ลูกเป็นเพื่อนกับน้องนิวเหรอไม่ใช่เหรอมั้งแม่ว่าต้องเป็นแฟนกันแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ตายแล้วแม่ลืมแม่เอาเคียโนซองฟ้ากับซองม่วงมาฝาก
โอ้โหแม่ มาตั้งไกลก็ยังเอามาด้วยเนาะ
ก็แม่กลัวลูกแม่ไม่สวยไง
อะไรล่ะครับนี่นิว
เซรั่มไฮยากับเซรั่ม boost ผิวของเคียโนตเราใช้อันนี้เราประจำเธอลองไหมเดี๋ยวเราแบ่งให้
ดีนะ
ช่วงนี้เรียนเป็นยังไงลูกไม่ค่อยเห็นโทรหาแม่เลย
ก็ยุ่งนิดหน่อยตามประสาดาวมหาลัยที่ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งแหละแม่
ทั้งสวยทั้งเก่งลูกสาวแม่ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยอยากได้อะไรไหมจ๊ะ
หนูอยากได้ บี เอ็ม สักคันเอาไว้ขับมาเรียนนะแม่มิทีนอ่ะเขามีตั้งเฟอร์รารี่เลยนะแม่จะให้ดาวมหาลัยอย่างหนูอ่ะเดินมาเรียนเหรอ
ได้สิลูกก็แค่ บี เอ็ม เองจิ๊บจิ๊บ
เย้
ที่นี่มีแต่ลูกค้าวัยรุ่นเนาะ
เป็นธรรมดาค่ะเด็กวัยรุ่นเขาก็รักสวยรักงาม
เด็กพวกนี้แก่แดดเนาะลูกสาวพี่นะอายุยี่สิบกว่าแล้วแต่แต่งหน้าแต่งตัวยังไม่เป็นเลย
อ้าวจริงเหรอคะ
ใช่วันๆนะเอาแต่เรียนอย่างเดียวเลยเรื่องอื่นไม่สนใจเลยแฟนก็ไม่มี
ก็ดีแล้วนี่คะจะได้อยู่กับแม่นานๆ
ก็ถือว่าเป็นบุญของพี่จริงๆแหละเรียนก็เก่งไม่เกเรไม่ทะเลถลายเลยทุกวันนี้พี่แทบจะเอาลิปสติกไปทาให้นั่นแหละอยากให้แต่งเหมือนคนอื่นเขามั่งไม่เคยนอกลู่นอกทางเลย
แม่ค้ามีลิปสีแดงๆไหมคะ
ลิปสีแดงอยู่ทางด้านนั้นค่ะ
มะเมียว
ใครล่ะเนี่ย
แม่ อันนี้น้องมะเหมี่ยวลูกคุณแม่เหรอคะ
อ๋อใช่ค่ะคือน้องน่าจะมีงานที่โรงเรียนค่ะก็เลยแต่งตัวแบบนี้ อันนี้ก็เพื่อนเพื่อนเนาะลูกเนาะพี่กลับก่อนนะพี่รีบไปไปแม่เมียวกลับกลับกลับ